ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ พบปะผู้เข้าอบรมเสริมสร้างความรู้ด้านการบริหารงานการคลังและสร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริตของหน่วยงานในสังกัดสพฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ภูธร จันทหงษ์ ปุญญจรัตถธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วย ดร.พัชรการเมธาอัครเกียรติ ผู้อำนวยการสำนักการคลังและสินทรัพย์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้พบปะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้แก่ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในโครงการอบรมเสริมสร้างความรู้ ด้านการบริหารงานการคลัง และสร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริตของหน่วยงาน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้รับเกียรติจากนางกุริศราบุญทัพ รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และคณะทีมวิทยากร จากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เป็นผู้บรรยายให้ความรู้ ณ โรงแรม The Idol Hotel and Residence จังหวัดปทุมธานี ในการนี้นางสาวสรวรัตน์ทองเก่า รองผู้อำนวยการสำนักการคลังและสินทรัพย์ ได้รับมอบหมายให้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักส่วนกลาง ได้รับทราบนโยบายด้านการเงินการคลัง และแนวทางการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อสนับสนุนการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา และสร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต ตามนโยบายเร่งด่วน The Quick Win ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วย